คุณรู้ไหม cost ตัวเนี้ยจัดซื้อไม่เคยเอามานำเสนอเลย ก็คือ cost avoidance cost ที่หลีกเลี่ยงได้ มันเป็นผลกำไรของบริษัทนะ แต่จัดซื้อส่วนใหญ่ก็ มันขี้เกียจวุ่นวายไปทำ report เพื่อนำเสนอ ก็มันเป็นสิ่งที่จัดซื้อจะต้องทำอยู่แล้วปิดทองหลังพระบ้างก็ดี cost avoidance คืออะไร cost ที่หลีกเลี่ยงได้เมื่อกี้ที่ครูบอก แล้วมันหลีกเลี่ยงยังไงอะอย่างเช่นซัพพลายเออร์บอกว่าเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยจะขึ้นราคาแล้วมันไม่ได้แล้ว แต่จะซื้อต่อรองเฮ้ยไม่ได้วะยังขึ้นไม่ได้ เพราะโปรเจกต์ยังไม่จบงานยังไม่จบของงานจบอีกได้ไหมเนี่ยประมาณอีก 4 เดือนเดือนเมษาเนี่ยมันจะจบแล้ว ขอ 4 เดือนนี้อย่ามาขึ้นฉันเลย ไปขึ้นในหลังเดือนเมษาเพราะว่าจะต้องเตรียมเอาไปคุยกับบอร์ดผู้บริหารเพื่อจะต้องไปเซตในระบบใหม่ว่าเฮ้ยต้นทุนจะเพิ่ม จะต้องวางแผนทำยังไงเพื่อที่บริษัทไม่ขาดทุน เราจัดซื้อก็ต้องคุยแบบนี้กับเซลล์ ตอนครูทำงานครูคุยแบบนี้กับเซลล์นะซัพพลายเออร์ที่มาจะขึ้นราคาเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆว่ะขึ้นไม่ได้เนี่ย ก็มีบางรายที่เขาไม่ขึ้นให้ครู เพราะว่าเขาก็เห็นว่า มันก็ใกล้จะจบโครงการจริง แล้วมันเป็นเจ้าที่ซื้อขายกันอยู่ประจำเนาะ เจ้าที่ครูคุยได้ว่า มันไม่ควรจะขึ้น ไอ้ตรงที่เนี่ยระหว่างที่ 4 เดือนเนี่ย ที่เขาไม่ขึ้นราคา แต่เรายังมีการสั่งซื้อของเข้าไปเข้าไปอยู่ตลอด ไอ้ยอดที่สั่งซื้อไปตรงนั้นในช่วง 4 เดือนนั้นก็คือเป็น cost avoidance ที่จัดซื้อ ควบคุมไว้ได้ ที่จัดซื้อทำผลกำไรให้บริษัทได้ สมมติราคาเดิมเขาขายชิ้นละ 5 บาทเนี่ย แล้วเขาขึ้นเป็นชิ้นละ 7 บาท ไอ้ gap 2 บาทนั้นนะคือกำไร ที่จัดซื้อทำให้บริษัทนะ เพราะว่าจัดซื้อเนี่ยลดต้นทุนตรงเนี้ยได้เท่าไหร่ เป็นผลกำไรบริษัททันที คือ cost ที่จัดซื้อหลีกเลี่ยงได้ คือ 2 บาทนั้น ไอ้ 2 บาทนั้นเราซื้อกี่ชิ้น ซื้อแสนชิ้นก็เอา 2 บาทคูณแสนชิ้น ลด cost ให้บริษัทได้ 200,000 เพิ่มกำไรให้บริษัทได้ 200,000 ตรงเนี้ยจัดซื้อส่วนใหญ่ไม่เอาไป present นำเสนอ เพราะว่ามันจะต้องเก็บ record เนาะ การนำเสนอจะนำเสนอแค่ปากเปล่าไม่ได้ มันก็ต้องมีข้อมูลว่า เป็นยังไง แต่ถ้าจะเก็บมันก็เก็บได้ เหมือนอย่างที่ครูเล่าไปเมื่อกี้เนี่ย เราก็เก็บสิว่าซัพพลายเออร์ คุยจะขอขึ้นราคา ในเดือนนี้จากราคาเดิม 5 บาทจะขึ้นอีก 2 บาท เรา ก็เก็บ record แบบเนี้ย เขียนโน้ตอะไรตามที่ซัพพลายเออร์โทรมาคุยได้เลย เขียนในฟอร์ม pattern ที่เราเซตขึ้นมาว่าจะควบคุมต้นทุนเนี่ย เขียนลงไปเอ้ยเซลล์โทรมาแบบนี้จะขึ้นแบบนี้ แล้วตัวเราเองยื้อไม่ให้ขึ้นไปขึ้นเดือนเมษา แล้วระหว่างเดือนเมษาเนี่ย ระหว่างตั้งแต่ที่เขาโทรบอกขึ้นเนี่ยจนถึงเดือนเมษาเนี่ย เรามีซื้อของจำนวนเท่านี้ โดยที่ เราก็เอาราคาที่มันเป็นผลต่างเมื่อกี้เนี่ยที่ครูบอกคูณแล้วก็จำนวนเท่าไหร่ ก็ทำ report แบบนี้ให้เขาดูเนี่ยค่ะ มันจะเป็นหลักฐานดูน่าเชื่อถือ เราไม่ได้พูดแค่ปากเปล่า แต่สิ่งที่เราทำก็ทำมาจากสิ่งที่เราได้พูดคุยนั่นแหละ report รายงานตัวนั้นอะ ไอ้เรื่อง report รายงานการทำ cost saving นะ ถ้าคุณจะเอาเฉพาะรายงาน คุณไปเรียนในคอร์สรายงานจัดซื้อโดยเฉพาะเลย แต่ถ้าคุณจะเอาภาพรวมทั้งหมด ทั้งควบคุมต้นทุนด้วย ทั้งไอ้เรื่องคอร์สที่ครูพูดถึงเมื่อกี้ด้วยจะหลีกเลี่ยงจะทำยังไง ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างตอบโจทย์ มีครบทุกอย่างคุณเรียนคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างแล้วไอ้คอร์สรายงานไม่ต้องเรียน เพราะว่ามันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วคอร์สควบคุมต้นทุนคุณก็ไม่ต้องไปแยกเรียน มันมีอยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างอยู่แล้ว คุณไปเรียนในนั้น แต่ถ้าคุณบอกครูอยากเรียนแบบ small course ก่อนก็เลือกเรียนแบบ small course ก็คือคอร์สรายงานก็คอร์สรายงาน คอร์สควบคุมต้นทุน ก็ควบคุมต้นทุน ก็เรียนแต่ละคอร์สแบบนั้นก็ได้ อ่ะต้องมีความรู้เนาะมันถึงจะช่วยลด cost ให้บริษัทได้ ถ้าเรารู้แค่ผิวเผินว่าก็ทำจัดซื้อได้ PR มาเปิด PO ตามของให้ตรง แล้วก็จ่ายเงินให้ตรงดีลซัพพลายเออร์แค่นั้นมันช่วยทำ cost saving ให้บริษัทไม่ได้ แม้แต่ควบคุมคุณภาพการทำงานในบริษัทยังไม่ได้เลย มันเหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยมันเหนื่อย มันเหนื่อยนะ การที่เราเซตระบบให้มันทำไปเลย มันจะ up level ตัวเองขึ้น ดังนั้นองค์ความรู้ต่างๆ ที่ครูมีเนี่ย มันย่นระยะเวลาความสำเร็จคุณที่คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูก บางทีเอาตัวเองไปลองผิดลองถูก ยังไม่ได้ประสบการณ์เหมือนอย่างที่ครูสอนในคอร์สต่างๆเลย ครูเอาตัวเองไปลงสนามมาแล้ว ครูลองผิดลองถูกมาแล้ว ดังนั้นในคอร์สต่างๆ ที่ครูทำครูเกาเอาแต่เนื้อที่มันใช้ได้จริง ไม่ทำให้คุณเสียเวลา คุณไปเอาความรู้ในนั้น และคอร์สครูเรียนได้ตลอดชีพนะคะ เรียนซ้ำไม่จำกัดเลย ครูสอนล่วงหน้าไปแล้ว ครูอัดเป็นคลิปวิดีโอไปแล้ว คุณเข้าไปเรียนได้เลย ไม่ต้องรอครูว่าครู สอนหน่อยจะมาเรียนแล้วไม่ต้องรอแบบนั้น คุณเข้าไปเรียนได้เลย ตลอด ไม่เข้าใจทวนซ้ำแล้วในกลุ่มเรียนนั้น ก็มีช่องแชทให้ถามครูติดปัญหาเรื่องนี้ปรึกษาเรื่องนี้ถามแชทนั้น หรือว่าจะถามในช่องทางที่สมัครเรียนมา ก็ได้เลย มันสะดวกมากกับการเรียนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็เรียนได้เนาะเรียนใน Facebook กลุ่มลับในตรงเนี้ย คอร์สเนี่ย cost avoidance จัดซื้อ ไม่ค่อยไปนำเสนอ จะเน้นปิดทองหลังพระซะส่วนใหญ่ ก็ถ้าอยากให้ผลงานเราโดดเด่นก็ควรจะนำเสนอ แล้วถ้าเราเป็นหัวหน้าเนี่ยสิ่งนี้จำเป็นนะคะ เราก็ต้องบอกลูกน้องเฮ้ยจะให้เขาขึ้นราคาอะไรไม่ได้นะต้องมาคุยกันก่อน ก็ต้องยื้อไว้ก่อนอ่ะไม่ได้อยู่ดีจะมาขึ้นแล้วให้ขึ้นเลย ก็ต้องบอกลูกน้องไม่ได้ ต้องมาคุยกันก่อน แล้วการเจรจาต่อรองเนาะน้องๆ บางทีเขาก็ไม่มีประสบการณ์เนาะมันไม่เหมือนลูกพี่ที่ผ่านสนามอันโชกโชนมามากมายในการคุย และในการต่อรองก็เช่นกันครูสอนอยู่ในคอร์สเทคนิคต่อรองของจัดซื้อในนั้นมีเทคนิคการต่อรองเยอะไปหมดเลย มันไม่ใช่แค่เทคนิค ต่อรองอย่างเดียวนะมันมีขั้นการวางแผนรู้เขารู้เราก่อนที่จะไปต่อรองให้มันเป็นผล ในนั้นครูเอาความรู้ทั้งหมดที่ครูได้ต่อรองอยู่ในนั้น มันย่นระยะเวลาคุณ มันเหมาะกับคนที่ทำจัดซื้อทั้งหมดทั้งระดับปฏิบัติการและบริหาร เพราะมันใช้ต่อรองใช้คุยอยู่ตลอด ความรู้เนาะมันทำให้คุณเติบโตทำให้คุณรู้ทำให้คุณมีทางหนีทีไล่มีทางเดิน มันไม่ตันอยู่แค่นั้นแค่หัวสมองเราอะกลับมาที่ cost avoidance ของเรา เราก็ต้องบอกลูกน้องถ้าเราเป็นหัวหน้าจะให้ใครมาขึ้นโดยง่ายๆไม่ได้ เขาก็ต้องบอกมาจะขึ้นเพราะอะไรยังไงแล้วเอามาคุยกัน ก็ใช่ว่าจะขึ้นได้เลย เพราะว่าต้องเอาไปคุยกับทีมก่อน แล้วคอย feedback กลับไปกับ หาซัพพลายเออร์เนาะว่า มันจะเป็นยังไง เราก็ต้องบอกลูกน้องไม่ได้ต้องเอาข้อมูลมาคุยกัน อย่าไป say yes อะไรง่ายๆเนาะ ใน cost avoidance อะนอกจากที่บอกว่าหลีกเลี่ยงระงับการขึ้นราคาแล้ว มันยังมีในส่วนของแถมด้วยนะ ของแถมที่ซัพพลายเออร์แถมให้อะ มันก็เป็นส่วนที่เราคุยได้ อันนั้นก็เป็น cost ที่เรา ลดให้บริษัทได้ คือไม่จำเป็นต้องไปซื้อได้ของแถมนี้มาก็เอาตรงนี้ไปใช้ ไอ้ของแถมนั้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่ ไอ้ตรงยอดนั้นก็เอามาทำเป็น report เพื่อนำเสนอได้ แล้วยังมีไอ้พวกงานที่เป็นงานผู้รับเหมาเนาะ บางทีเราคุยได้ เฮ้ยทำตรงนี้หน่อย ตรงนั้นหน่อย ไม่ต้องคิดตังค์เพิ่ม ไอ้ตรงนั้นก็เป็น cost saving ของเราได้ แต่ มันก็ไม่ใช่ขอพร่ำเพรื่อกับผู้รับเหมาเนาะ บางทีเขาก็มีต้นทุนมี cost แต่บางอย่าง เฮ้ย เราเห็นแล้วตรงเนี้ย เอ้ย เราขอนะทำให้ฟรี ถ้าเขาทำให้ได้ ตรงนั้นก็เป็นต้นทุนของเราอีกเช่นกัน หมายถึงต้นทุนที่เราลดได้ แล้วการเทียบราคาซื้ออย่างเงี้ย ก็นั่นก็เป็นการทำ cost saving ของเราอย่างนึงเหมือนกันนะ อย่างเราเทียบราคาเจ้านี้ 30,000 เจ้านี้ 25,000 เจ้านี้ 15,000 อย่างเงี้ย เราเทียบแล้ว เนี่ย เราซื้อที่ 15,000 ดังนั้นเราทำ cost saving ได้ เราควรจะเอา ราคาที่มันใกล้เคียงกันมาเทียบกันนะ 15,000 กับ 20,000 นั้นนะเอามาเทียบกัน ไม่ใช่ 15,000 กับ 30,000 ที่ราคาแบบ top เลยมาเทียบกันอย่างนั้นโห จะซื้อทำ cost saving ได้เยอะมากเลยนะ แต่จะทำอย่างนั้นก็ทำได้ แต่ตอนที่ครูทำครูเอาราคาที่ใกล้เคียงกันมาเทียบกันตรงนี้ก็เป็นการทำ cost saving เป็นการเอาไปนำเสนอได้ว่า เฮ้ย ฉันมีผลงานแบบนี้ การนำเสนอผลงานมันทำให้คนอื่นเห็นว่าเราทำงาน เห็นว่าเราทำแล้วมีผลลัพธ์ เพราะการโปรโมทมันก็ต้องมีการเห็นกันทั่วใช่ป่ะ เราก็ต้องประกาศในสิ่งที่เราทำ อย่าไปคิดว่าทำดีอย่าเด่นจะเป็นภัยมันไม่ใช่นะคะ ทำดีเราต้องเด่น แต่เราก็ต้องทำจริงในสิ่งที่เราทำไง ทำด้วย ใจอยากจะช่วยบริษัท ทำด้วยอยากจะให้บริษัทเติบโต แล้วตัวฉันเองก็เติบโตด้วย ครูขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ ดูแลสุขภาพเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ